สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ช่อง สวนมุมไม้บ้านนะครับเดี๋ยวพามาชมไม้ดอกนะครับ ที่ร้าน ร้านอะไรนะ พี่
BN Garden ครับ
BN
BN Garden
Garden นะครับ ไม้ดอกสวยๆเลยนะครับ แล้วก็มีไม้ใบด้วยนะครับ มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็ราคาดีด้วยนะครับ อันนี้แอบถามราคามาแล้ว ราคาดีด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจก็ ติดต่อหาทางร้านได้เลยนะครับวันนี้ พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แสงไฟเยอะมากๆเลย เดี๋ยวผมหาแสงก่อน
<laughs>
ครับพี่ขอเบอร์โทรติดต่อหน่อยครับ
เบอร์ 0934900644 ครับ
ครับเบอร์นี้ add ไลน์ได้ไหมครับ
Add ไลน์เป็น ID NOK ครับ
NOK
แล้วก็อะไรนะ แล้วก็33ครับ
ครับเดี๋ยวผมขึ้นไว้ที่หน้าจอนะครับผมถ้าใครสนใจก็ติดต่อหาพี่เบลนะครับ หรือพี่นกได้เลยนะครับ
ครับผม
ค่าส่งเริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับพี่
ค่าส่งเริ่มต้นที่35 บาท
โอ้ถูกจังเลยค่าส่ง
35 บาทคือไม้ไซส์เล็กครับ
อ๋อ
ใส่กล่อง
อันนี้คือค่าส่งใช่ไหมครับ
ใช่เริ่มต้นราคาคุยกันได้ผมจะคิดราคาส่งตามจริง
โอเคครับพี่ยังไงก็
คือถ้าเป็นตะกงตะกร้าผมก็บวกค่าตะกร้าไปนิดหน่อย
ครับค่าหน้าร้านครับหน้าร้านอยู่ที่ไหนนะครับ
หน้าร้านอยู่ตลาดกินโซนโคกสูงครับ
ครับยังไงก็แวะมาชมที่ร้านก็ได้เนาะพี่
ครับผม
ครับ อยู่เฟส 2
อยู่เฟส2 ครับ ล็อก B 66 67ร้าน BN Garden
ครับผม มาชมต้นไม้กันเลยนะครับวันนี้แสงค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับ เอาตรงไหนก่อนดีพี่เอาโป๊ยเซียนนี่แหละเนาะ
โป๊ยเซียนโป๊ยเซียนครับ
เพราะว่าสวยมากนะครับ นี่โป๊ยเซียนสวยมากนะครับมีชื่อด้วยนะครับ เพชรอะไรเนี่ยพี่
เพชรเกษม
เพชรเกษม เพชรเกษมนะครับ สวยนะครับดอกสวยมากตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
120 บาททุกต้นเลยครับ
120 บาทโอ้ไซส์ใหญ่มากๆเลยนะครับ แล้วคือ
ค่าส่งตัวนี้ก็อาจจะเป็นตะกร้าให้หรือว่าลูกค้าอยาก save cost เป็นกล่องเราก็มีไม้ดามให้
ครับ ยังไงก็ทักมาคุยได้นะตัวนี้คือกำแพงเพชรนะครับกำแพงเพชรนะครับ ผมอ่านชื่อให้เลย <laughs> เพราะว่ามีชื่ออยู่ข้างกระถางนะครับ อุดมพรนะครับตัวนี้ก็
อุดมพร
สวยมากครับ นี่ครับดอกแบบแน่นๆเลยนะครับ อันนี้ก็สวยนะยังไงก็ add ไลน์ไปเลือกที่ร้านดูเพิ่มเติมได้นะครับ อันนี้ทองมากใช่ไหมพี่
ทองมากครับ
ทองมากนะครับ
เป็นโป๊ยเซียนสีเหลืองน่าเก็บ
สวยมากนะครับ อาจจะยก
อันนี้
ขึ้นทุกต้นไม่ได้
สีแปลก ทับทิมจันทร์
อันนี้สวยนะครับ
ใบเขาจะเป็นเอกลักษณ์ของเขา
ใบแบบช้อนขึ้นเนาะพี่
ใช่ครับ
อันนี้ก็สวยนะครับ
อันนี้จะเป็นเติมเงิน
อันนี้เติมเงินเติมเงินนะครับ
เติมเงิน เติม ดอกสีขาวสวยดอกใหญ่เลย
เติมเงิน
ดูก่อนได้นะคะ
อันนี้ก็สวยมากดอกห่อๆนะครับ ชอบต้นไหนก็แคปหน้าจอมาได้เลย เดี๋ยวบอกชื่ออีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็น
เศรษฐีแสงเงินแสงทอง
แสงเงินแสงทองเท่าไหร่ครับ
อันนี้สาม
ขายอยู่80 บาท
ขายอยู่80 บาท
เอาเป็นกระถางกระถางงาม
ครับ
80 บาทนะครับกระถาง8 นิ้ว
ใช่เป็นไม้ฟอร์ม
เป็นไหม
แล้วก็เศรษฐีรวยเงินไหมพี่
อันนี้เศรษฐีเงินเงินเงิน
ครับ
เงินเงินเงินครับ
ถ้าเศรษฐีใบละพันอันนี้
อันนี้ใบละพัน
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ขายราคาเดียว
ราคาเดียวกันครับ 80 บาท
80 บาทนะครับ
ใช่ อันนี้จะอยู่ 120 บาท
เขียวหมื่นปี
คือเศรษฐีเขียวหมื่นปีค่ะ กระถาง แต่ถ้าเรียบร้อย
โอ้ใหญ่นะครับ120 บาทใหญ่นะ
สามารถนำไปแยกได้อีก
ครับ แล้วก็มีบอนไซมาด้วยนะครับ วันนี้มีบอนไซมาไม่กี่ต้นเนาะพี่ปกติพี่เบลจะมีเยอะนะครับ
ครับ ของหมดครับพอดีสวนยังไม่ได้มาส่งไม้เซ็ตตัวด้วย
ครับตัวนี้ มาสั่งเนาะพี่ครับเท่าไหร่ครับ
มาสั่งครับ อันนี้120 บาท
120 บาทราคาดีมากแล้วเป็นบอนไซด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็ตัวนี้ครับ
แก้วแค่พวงดวงใจ
ครับ
อันนี้ต้นละ100กำลังติดดอก
100 บาทนะครับ
ครับผม
แล้วก็อันนี้อะไรครับพี่แปลกมากเลย
ไม้ปลูกในหิน
ครับ
อันนี้ทดลองมาแล้ว <laughs> ปลูกได้ เล็บคุดด่างไม้มงคล
ครับ แปลกมากครับทำได้ดีมากนะครับ ทำสวยด้วยนะครับตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
อันนี้80 บาท
80 บาทนะครับแล้วก็ตัวนี้ครับ
ครับ
เป็น
ฤาษีผสม
ครับ อันนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้35 บาท
35 บาทนะครับ
ครับ
แล้วก็มี
อันนั้นพิงค์สตาร์ค่ะ
พิงสตาร์
ครับ Pink Star หรือ Pink Sport นะครับตัวนี้ครับอันนี้เท่าไหร่ครับ
ครับ อันนี้เท่าไหร่นะ
อันนี้ขายอยู่60
60 บาท
60 บาทนะครับ แล้วก็เป็นฟิโลสีทองครับ
ครับ
ตัวสีทองอันนี้ขายอยู่120
ตัวนี้120
120นะครับ
เป็นกระถางขนาด8 นิ้วกระถางทรงถ้วยจีนนะคะ
ครับ นี่นะครับ แล้วก็เป็นภูสีทองนะครับภูด่างนะครับ เท่าไหร่ครับพี่
อันไหนคะ
ภูด่างตัวนี้120เหมือนกันเหรอ
อ๋อใช่ค่ะ120
120 บาทนะครับ แล้วก็มาต่อกันที่ไม้ดอกกันนะครับ ตัวนี้เป็นหลิว
เป็นหลิวแคะไต้หวันค่ะ
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ขายอยู่35 3ต้นร้อยได้ค่ะ แต่ว่า
35นะครับ
ค่ะ
สามกระถาง100
ราคาส่งก็แจ้งที่แจ้งไป
ครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ
อันนี้จะเป็นพุทธสุภโชคค่ะราคาเดียวกันกับหลิว
ครับ 35 บาทนะครับสามกระถาง100แล้วก็มีเตยประดับด้วยนะ
ใช่ค่ะ
เตย
ครับ
ค่ะ
ประดับเตยทอง
เตยทองค่ะประดับ
อันนี้กระถาง6 นิ้วเหมือนกันนะครับ
ใช่ 6 นิ้ว
ใช่ค่ะราคาเดียวกันเลยค่ะ35
35 สามกระถาง100
โอ้ พี่กอแน่นมาก
ค่ะเอาสามารถนำไปแยกได้อีกค่ะ
ราคาดีมากแล้วก็มีเข็มด้วยนะครับ
ประดับ
แค่
มีเข็มแคะค่ะ
อันนี้ตัวนี้ก็น่าปลูก
เข็มแค่เท่าไหร่ครับ
เข็มแค่35ค่ะ
35 บาทนะครับดึงออกมาดูสักต้นเนาะ
พุ่มใหญ่ๆเลย
ครับเดี๋ยวด้านในเดี๋ยวผมพาไปชมนะเดี๋ยวผมชมข้างนอกก่อน นะครับตัวนี้เป็นไผ่เงินไผ่แมว
อันนี้จะเป็นไผ่เงินค่ะไผ่แมว
ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
35ค่ะ
ครับ35 บาทนะครับเป็นไผ่เงินไผ่แมวนะครับตัวนี้ขายดีมากๆนะครับ
เพราะว่านี่จะเป็นกระถางเล็กไงกระถาง
ตัวนี้เป็นใบไม้ขายดีนะครับที่เซฟวันนะครับเพราะว่าลูกค้าซื้อไปให้แมวนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นไม้ถุงนะครับไม้ดอก
เป็นบานชื่นแคระค่ะเป็นไม้ดอก
35เหมือนกันครับ
35 บาทนะครับ
ค่ะใช่
ไม้ดอก35ทุกตัวเลย
ทุกกระถางเลยทุก
สวยมากครับนะฮะ
ไม้ดอกกินได้
ค่ะ เป็นไม้ดอกที่นำไปตกแต่งเบเกอรี่เป็นเค้กเป็นอะไรอย่างนี้ได้ค่ะ
แล้วก็เดซี่ไม้ขวัญใจวัยรุ่น
เดซี่เหลืองค่ะ ราคาเดียวกันเลยค่ะ
35 บาทนะครับน่ารักมากนะครับ
ค่ะใช่
แล้วก็แพงพวยครับ
เพลงพวยค่ะอันนี้ก็ราคาเดียวกันเลยสร้อยไก่ ราคาเดียวกันเลยค่ะ
ไส้ไก่ก็เดียวกันนะครับราคา35บาทนะครับ
แล้วก็สนหอมและยุงราคาเดียวกันเลยค่ะ
โอ้ราคาดีมากๆเลยนะครับสนหอม
ก่อนได้จ้า
แล้วก็เป็น อันนี้เป็น
อันนี้จะเป็นส้มจี๊ดด่าง150 บาท
ครับ 150 บาทนะครับ
ค่ะ
หัวใจเศรษฐีไซส์ใหญ่
หัวใจเศรษฐีอันนี้60ค่ะกระถาง8 นิ้วสีดำนะคะ
อู้ใหญ่มากครับ
ค่ะฟอร์มสวยๆเลยค่ะ
60 บาทนะครับ
ใช่ แล้วก็จะเป็นโรสแมรี่มีเขียวอะค่ะเขียวกับเงิน ถ้าสีเขียวอันนี้ขายอยู่130
ครับ
ค่ะถ้าเป็นตัวโรสแมรี่เงินอันนี้150ค่ะ
130 ครับ150 บาทนะครับ
ใช่
สวยมากๆเลยนะครับ อันนี้กินได้ไหมครับพี่
กินได้ทั้งคู่เลยค่ะ
กินได้นะครับ
ตัวสีเงินจะเอาไปผัด
หอมนะครับ
หอมค่ะหอมกลิ่นเลย
โอ้หอมหอมนะครับ แล้วก็เป็นส้มจี๊ดเขียวนะครับ
แล้วก็จะ ส้มจี๊ดเขียวมีติดลูกแล้วค่ะอันนี้กระถาง11 นิ้วขายอยู่250 บาทค่ะมี2กระถางนะคะ
ครับ
มีติดลูกแล้วฟอร์มสวยๆใหญ่ๆอย่างนี้เลย
นี่นะครับ
นี่เลยนะคะ
นี่นะครับ ใหญ่มากครับ
ค่ะใหญ่
แล้วก็ตัวนี้ทอง
แล้วก็เป็นทองนพเก้า ทองนพเก้าค่ะ
เขามีดอกได้วยเหรอพี่
มี
อ๋อนี่นะครับผมเพิ่งเห็นอยู่หน้าบ้านผมก็มี
ค่ะใช่มีดอกด้วย เป็นไม้แดดค่ะเป็นไม้ยืนต้นอันนี้อยู่กับแดดแล้วก็จะเป็นสีทองแบบนี้เลย
ครับ
ค่ะกระถาง8 นิ้วค่ะขายอยู่80 บาท
80 บาทโอ้ราคาดีมากๆเลยตัวนี้ชื่ออะไรนะครับ
ใช่ อันนี้จะเป็นแฮปปี้เนสหรือว่าทองอุไรสีชมพูนะคะ กระถาง11 นิ้ว
ครับ
อย่างนี้เลยพุ่มใหญ่ๆอย่างนี้เลยขายอยู่80 บาทเหมือนกันค่ะ
ครับ80 บาทนะครับ แล้วก็มาที่ตัวนี้ครับดอนย่า
อันนี้จะเป็นดอนย่าควีนสิริกิติ์นะคะสีชมพูสีออกชมพูโอรส
ครับ
ค่ะอันนี้ขายอยู่130 บาท
กระถาง
กระถาง11 นิ้ว
11 นิ้วนะครับ add ไลน์มาดู
ใช่
เพิ่มเติมได้นะครับแล้วก็ตัวนี้ชื่ออะไร
อันนี้จะเป็นอรุณเบิกฟ้าค่ะ
โอ้ชื่อดีจังเลยพี่
เป็นไม้เลื้อยใช่ค่ะ ดอกสีขาว
สวยมาก
ค่ะกระถาง11 นิ้วนะคะ130 บาท
130 บาทนะครับผม
ใช่
แล้วก็มีเข็มแดงสวยๆเลยนะครับ
เข็มแดงอันนี้จะเป็นกระถาง มี2กระถางนะคะ จะมีกระถางขนาด12 นิ้วกับ11 นิ้วแต่ว่าขายราคาเดียวกัน ขายอยู่100 บาท
100 บาทนะครับถูกมาก
ค่ะใช่ อันนี้จะเป็นเข็มใหญ่ค่ะเข็มแดงใหญ่
ครับ
แล้วก็ข้างหลังนะคะ
แล้วก็ ครับ
อันนี้จะเป็นไม้ฟอกอากาศ เฟิร์นข้าหลวง กับเฟิร์นก้างปลาตัวนี้
อันนี้สวยจังเลยพี่
ค่ะเฟิร์นก้างปลา กระถาง11 นิ้วเหมือนกัน
ครับ
ขายอยู่150ทั้งคู่เลยค่ะ
ปลา150 บาทใหญ่มาก
ใหญ่มากค่ะเพราะว่าเลี้ยง มาเป็นเดือนแล้ว
150 บาทนะครับ
ใช่
อุ้ยใครไม่เอฟนี่พลาดเลยนะครับดูสวยมากเลย
พลาดเลยนะคะเนี่ยฟอร์มสวยมากค่ะ แล้วก็จะมี เศรษฐีรวยทรัพย์สีทองนะคะ
ครับ
มีอยู่สองกระถางแต่ว่าจะเปลี่ยนใส่สีขาวแล้วกระถางนึงอันนี้11 นิ้วสีขาวนะคะ ขายอยู่250ค่ะราคาเท่ากันเลยเพียงแต่ว่านี่เป็นกระถางดำค่ะ250
250 บาทนะครับแล้วก็มาสะดุดตาตัวนี้อันนี้สวยมาก
ใช่ค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็น ค่ะอันนี้จะเป็นเพชรไพลินค่ะเพชรไพลิน
โอ้ใหญ่มากพี่
ค่ะตัวสวยมากเลยใบเขาจะเป็นแบบสีอย่างนี้เลย
โอ้สวยมากเลยต้นนี้ครับ
ค่ะ อันนี้ขายอยู่200ค่ะ
200 บาทโอ้200ไม่แพงนะครับเพราะว่าเอาไปตัดทำจำนวนได้เลย
ใช่ค่ะ ค่ะไม่แพง เอาใช่ค่ะใช่ใบเขาสวยมาก แล้วก็จะมียางอินเดียดำ
อย่างอินเดียส่งได้วะเนาะใหญ่มากเลย
ยางอินเดียเดี๋ยวยกให้ดูก่อนนี่เลยกระถาง11 นิ้วสีดำนะคะ
ครับ
ค่ะอันนี้ขายอยู่250เหมือนกันค่ะแล้วก็อากาศอยู่ในบ้านได้เลย
250 นะครับ อันนี้กล่องยาวได้อยู่ กล่องยาวได้ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
อันนี้ราคาดีทุกต้นเลยนะครับ
ค่ะที่ร้านก็อันนี้คือจะเอามาขนาดย่อมก่อนที่ร้านก็จะมีเยอะกว่านี้ค่ะ
ครับที่ ครับใครสนใจก็ไปดูที่ร้านได้นะครับมีเยอะมากๆนะครับหรือว่าไปเลือก ถ่าย add ไลน์มาเลือกเพิ่มเติมได้นะครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่เบลพี่โนกมากๆครับขอบคุณและสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับ
ค่ะ
ฝากร้านไม้ดอกไม้ประดับด้วยนะครับสวยๆเลยนะครับ
ฝากร้าน BN Garden ด้วยนะคะ เบอร์โทร 0934900644 ค่ะ อยู่ตลาดต้นไม้กินโซนโคกสูงนะคะ เฟส2ล็อก
ครับ
B 66 67 นะคะ เข้ามาดูกันได้เลยค่ะ
ครับ
เดี๋ยว
ครับผม
มีราคาส่งให้นะคะ
มีราคาส่งด้วย
ถ้าบอกมาจากไลฟ์ราคาลดให้อีก
ค่ะ
จัดไปครับ ใครชอบต้องจัดแล้วนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ